อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ 12 Begin เวลา 15:03 น.ผมกับเป้เป็นสองคนแรกที่รีบเดินออกจากห้องเรียนทันทีที่หมดเวลา เพราะเรามีนัดที่จะต้องไปเจอกับพี่หยองที่ร้าน Eleven Alley คิดว่าพี่หยองเรียกพวกเราไปคุยเรื่องอะไรวะเป้ ผมหันไปถามความเห็นของเป้ที่เดินอยู่ข้างๆ ไม่รู้สิ เป้ตอบ และเดินไปเรื่อยๆโดยไม่หันมามองผม กลับบ้านก่อนป่ะ ผมถามต่อ อืม เป้ตอบแค่สั้นๆ แล้วจะออกมาพร้อมกันไหม เดี๋ยวเราไปรับ ก็แล้วแต่ เฮ้ย เป็นไรวะ ผมหยุดเดิน และถามเป้ที่กำลังทำหน้าตาไม่ค่อยจะรับแขกเท่าไหร่ ในใจผมก็รู้แหละว่าเป้คงไม่พอใจ เรื่องที่ผมไปนั่งคุยอยู่กับน้องหมอกแบบนั้น เป้มันคงเป็นห่วงว่า ถ้าเกิดไอ้โจ้มาเห็นอีก หรือถ้ามีใครปากสว่างไปบอกมันเข้า ก็คงทำให้ผมมีปัญหากับมันอีกแน่ๆ โกรธเราปะเนี่ย เปล่า เป้หยุดเดิน แล้วหันกลับมาตอบผม เสียงสูง น่าจะเป็นนักร้องเนาะ ผมพยายามพูดตลกกลบเกลื่อน <laughs> ตลกตายละ เป้พูดประชดประชันผมแบบสุดขีด ก่อนที่จะตั้งหน้าตั้งตาเดินต่อไปแบบไม่รอผม คอยด้วยดิ ผมตะโกนเบาๆ และรีบเดินตามพ่อหนุ่มสุดหล่อแต่ขี้งอนคนนี้ไป ผม ป๋อง และเป้ เราเดินทางไปยังร้าน Eleven Alley ด้วยกัน โดยที่ผมเป็นคนขับรถไปรับทั้งคู่มาจากบ้าน ทำไมแกไม่โทรบอกวะ จะเรียกไปเพื่อ ป๋องที่นั่งอยู่ข้างๆผม ทำหน้าคิ้วขมวดและเริ่มบ่น ไม่รู้เหมือนกันวะ ผมตอบ เฮ้ย วันนี้อุตส่าห์ไม่มีเรียนบ่ายแล้วแท้ๆ ไอ้บูมก็ไม่นัดซ้อมด้วย กะจะนอนอยู่บ้านให้สบายๆ ขี้เกียจจริงโว้ย เสียงบ่นของป๋องทยอยออกมาเป็นชุดๆ ลากยาวไปเรื่อยๆจนผมเองก็เริ่มบ่นผสมโรงออกไปบ้าง เออว่ะ แม่กูก็บ่นอยู่เนี่ย ว่าตั้งแต่แม่มาถึงก็ยังไม่เห็นกูอยู่ติดบ้านเลย หวังว่าคงเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ ป๋องพูดต่อ ไม่งั้นกูจะเซ็งมาก มึงอย่าพูดงั้นดิ กูกดดันนะ ผมพูดกับป๋อง กดดันอะไรของมึง ป๋องหันหน้ามาถามผม ก็ถ้าพี่หยองเรียก ก็คงไม่พ้นเรื่องของวงเราอีกแหง นี่ซ้อมมาครบเดือนแล้ว มึงยังป๊อตอยู่อีกเหรอวะ ป๋องถาม ก็เออดิ ผมตอบไวมาก กูไม่ได้เล่นมานานเหมือนพวกมึงนะเว้ย เลิกบ่นกันสักทีเหอะ จู่ๆเป้ที่นั่งอยู่เบาะหลังก็พูดเสียงดังขึ้นมา ผมกับป๋องนิ่งเงียบไปและหันมามองหน้ากันโดยที่ไม่ได้พูดอะไร แต่ผมมั่นใจว่าป๋องคงรู้สึกแบบเดียวกันกับผมนั่นก็คือ มันเป็นอะไรของมันวะ มึงอารมณ์เสียอะไรมาวะเนี่ย ป๋องหันไปถามเป้ที่ตะคอก หลังจากที่นั่งเงียบอยู่ข้างหลังมาพักใหญ่ เราหนวกหู ตั้งแต่ขึ้นรถมาก็เห็นบ่นกันไม่หยุด เป้ตอบด้วยเสียงและท่าทีหงุดหงิดไม่เลิก ก็ใช่ แต่พวกกูแค่บ่นนิดๆหน่อยๆ มึงจะหงุดหงิดทำไมวะ แล้วบ่นให้ได้อะไรขึ้นมา บ่นแล้วจะรู้เหรอว่าเรื่องอะไร เป้เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ ไปให้ถึงไวๆ เดี๋ยวก็รู้เองแหละนะ ป๋องเงียบและหันกลับมามองผม โดยที่เขาเลิกคิ้วขึ้น ผมเองก็ได้แต่ส่ายหน้าและยักไหล่ทั้งสองข้างขึ้นเล็กน้อยกลับไปเท่านั้น เป็นอะไรของมันวะ ป๋องบ่นขึ้นลอยๆ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่ออีก คงเพราะรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยที่เป้ออกอาการงี่เง่าแบบนี้ เพราะว่าปกติแล้วเป้มักจะเป็นคนที่ใจเย็นมากที่สุดในกลุ่ม และใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์อยู่เสมอ หวัดดีครับพี่ พวกเรามาถึงร้าน Eleven Alley แล้ว และก็ไหว้ทักทายพี่หยองตามปกติ อ้าว แล้วอีก2ตัวที่เหลือล่ะ พี่หยองถามถึงหนึ่งและบูม กำลังตามมาครับพี่ ป๋องตอบ เห็นบอกว่ามาถึงไม่เกิน5 โมงแน่นอนครับ เออ งั้นไปนั่งรอในร้านก่อนแล้วกัน พี่หยองพูด เดี๋ยวให้อยู่ครบกันทุกคนแล้วพี่ค่อยคุยทีเดียว ครับ พวกเราตอบและเดินไปนั่งตรงโซฟาตัวประจำ ซึ่งเป็นรูปทรงครึ่งวงกลมยาวสีดำมันขลับ ตั้งอยู่บริเวณตรงกลางโถงของร้าน ว่าแต่วันนี้มีชั่วโมงว่างให้แทรกไหมพี่ เป้ถามเวลาว่างสำหรับห้องซ้อมดนตรี เพราะปกติแล้วห้องซ้อมดนตรีของร้าน Eleven Alley นั้นมักจะเต็มเสมอ ถ้าหากพวกเราไม่โทรมาจองกับพี่หยองเอาไว้ก่อน พี่ล็อกช่วง6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มเอาไว้ให้พวกเองแล้ว อ้าว บูมมันโทรมาบอกพี่ไว้เหรอครับ ผมถามพี่หยองบ้าง เพราะปกติแล้วบูมจะเป็นคนนัดล่วงหน้าสำหรับวันและเวลาที่พวกเราจะมาซ้อมดนตรีกันที่ร้านของพี่หยอง เปล่าหรอก พี่หยองตอบและมองหน้าผม พี่แค่อยากดูว่าตั้งแต่มีดุ๊กเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย วงพวกเองพัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว สายตาที่พี่หยองมองผมดูจริงจัง และมีความคาดหวังอยู่ในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย แน่นอนเลยว่ามันทำให้ผมเริ่มกดดันมากขึ้น และผมเดาได้เลยว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พี่หยองเรียกพวกเรามาในวันนี้แน่ๆ สวัสดีครับพี่หยอง เสียงของหนึ่งและบูมดังมาจากทางด้านหน้าร้าน ไปรอที่โซฟาเลย คนอื่นๆรออยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ตามไป พี่หยองตอบและชี้นิ้วมาตรงห้องโถงที่พวกเรานั่งอยู่ ในขณะที่ตัวเองกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคน มาถึงนานหรือยังพวกมึง บูมทักทายพวกเรา และวางหมวกกันน็อกสีเขียวสดของตัวเองลงบนโต๊ะหน้าโซฟา 15 นาทีได้มั้ง ผมตอบที่ป๋องกำลังนั่งเล่นเกมในมือถืออย่างเมามัน ส่วนเป้ก็นั่งกอดอกทำหน้าเป็นตูดอยู่เหมือนเดิม แล้วพี่หยองบอกอะไรหรือยังวะ หนึ่งถามหลังจากที่เดินกลับออกมาจากห้องครัวของร้านพี่หยอง พร้อมกับน้ำดื่มในมือหนึ่งขวด ยังเลยว่ะ ผมตอบ แกบอกให้รอพวกมึงมากันครบก่อนนี่แหละ เราค่อยคุยทีเดียว เออ บูมถอนหายใจ เหมือนเป็นการผ่อนคลายจากอากาศร้อนที่เขาได้รับมาระหว่างการเดินทาง ก่อนที่จะทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาของร้าน 20 นาทีผ่านไป พี่หยองก็เริ่มขยับตัวออกจากเก้าอี้ของแกแล้ว โทษทีโทษที พี่หยองเดินมาหาพวกเรา ค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้ครับพี่ ไม่รีบ ป๋องเริ่มกวนตีนพี่หยองเหมือนทุกที ไอ้นี่ กูก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องของพวกมึงนี่แหละ พี่หยองยืนเท้าสะเอว หืม พวกเราแต่ละคนอุทานขึ้น เรื่องพวกเรา เรื่องอะไรอะพี่ บูมถามด้วยท่าทีสนอกสนใจ ก็เรื่องที่จะกลับไปเล่นที่ร้าน The Dark Rose ไง ฮะ ผมอุทานออกมาเสียงดังที่สุด ทุกคนหันมามองที่ผม ซึ่งผมไม่แปลกใจเลย เพราะถ้าผมเป็นเพื่อนๆคนอื่นๆ ผมก็คงมองมาที่ตัวผมเองเหมือนกันแหละ เพราะผมมั่นใจเลยว่าในหัวของเพื่อนๆของผมทุกคนตอนนี้ รวมถึงตัวพี่หยองเองด้วย คงกำลังคิดอยู่ว่า ไอ้ดุ๊กมันจะรอดไหมวะ มึงจะตกใจทำไม บูมหันมามองผมและพูดเอาฮา จากฝีมือขั้นเทพของพวกเราแล้ว ยังไงวันนี้ก็ต้องมาถึงอยู่ดี ใช่ เป้พูดเสริมหลังจากที่นั่งเงียบอยู่นาน น่าดีใจออกที่จะได้กลับไปเล่นที่ร้านเร็วขนาดนี้ วู้ ป๋องเฮฮาขึ้นทันที ตอนแรกนึกว่าจะต้องรอนานกว่านี้ซะอีกนั่นเนี่ย ส่วนเจ้าหนึ่งเองก็ยืนกอดอกและยิ้มหวานเจี๊ยบให้กับเรื่องที่ตัวเองเพิ่งได้ยินด้วยความดีใจ หลังจากที่แก๊ปออกจากวงไป และในช่วงเวลาที่ทางวง TRM ต้องหาสมาชิกใหม่เพื่อฟอร์มวงกลับมาอีกครั้ง ทางร้าน The Dark Rose ก็ไม่สามารถการันตีให้ได้ว่า วง TRM จะได้กลับมาเล่นทันที เมื่อมีนักร้องนำคนใหม่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งดีใจกันเกินไป พี่หยองพูดเบรกซะทุกคนหัวทิ่ม พวกเองต้องออดิชั่นกันใหม่ทั้งหมดโว้ย ไม่ใช่ว่าจะได้กลับเข้าไปเล่นเหมือนเดิม ดู เรื่องแค่นี้เอง ป๋องพูดออกมาแบบมั่นใจมาก แหม่ มึงนี่อวดเก่งเหลือเกินนะไอ้ป๋อง พี่หยองพูดกระแนะกระแหนป๋อง กูรู้ว่าพวกมึงไหว แต่มึงถามเพื่อนมึงอีกคนหรือยัง พี่หยองเผยอหน้าเจาะจงชี้เป้ามาหาผม จึงทำให้เพื่อนๆทุกคนหันมามองผมอีกครั้ง แล้วจะเริ่มออดิชั่นเมื่อไหร่ครับพี่ บูมถามพี่หยอง เอาเป็นวันที่พวกเองพร้อมก็แล้วกัน แต่ไม่เกินวันศุกร์หน้านะ แล้วก็แจ้งพี่ก่อนด้วย ได้ครับพี่ บูมตอบ ตอนนี้ทุกคนมีสีหน้าที่มุ่งมั่นอย่างมาก ขนาดเป้ที่นั่งหน้าบูดอยู่นาน ก็กลับมายิ้มแย้มได้ตามปกติ เผลอๆดูแล้วเจ้าตัวจะมีความสุขมากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ ถึงว่าล่ะ พี่ถึงได้เก็บห้องเอาไว้ให้ ทั้งๆที่พวกเราไม่ได้โทรมาจองล่วงหน้า ความสงสัยของเป้ถูกเฉลยด้วยเรื่องที่เพื่อนๆดีใจกันอย่างมาก แน่นอนครับว่าตัวผมเองก็ดีใจ ที่จะได้ไปยืนในจุดเดียวกันกับเพื่อนๆทุกคน แต่กลับกันแล้วก็มีความเครียดต่างๆ เข้ามาทวีคูณมากขึ้นเช่นกัน เราทุกคนไม่รอช้า เพราะเมื่อเราอยู่ในห้องซ้อมแล้ว ทุกเครื่องดนตรีและคิวเพลงที่ใช้สำหรับซ้อม ถูกจัดเตรียมอย่างรวดเร็ว โดยมีบูมเป็นแกนหลัก บอกเลยว่าการซ้อมดนตรีและการร้องเพลงที่จริงจังมากที่สุดในชีวิตของผม ตอนนี้มันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดแล้ว จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ